เมื่อวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกานางสาวอิงอร ปัญญกิจ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขตตรวจราชการที่ แปด และ เก้า เป็นประธานเข้าร่วมประชุมตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่ หนึ่ง
ต้องติดตามนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะวันนี้ที่มา เชิญท่านกสดำเนินการเลย
พร้อมด้วยนาย วิวัฒน์ชัยหนูทอง เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีประเด็นการตรวจราชการตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน เก้า นโยบาย โดยจังหวัดสระแก้วมีพื้นที่ในการตรวจติดตามจำนวน แปด นโยบาย ยี่สิบเก้า โครงการเพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยพร้อมทั้งยังติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และสถานการณ์น้ำในจังหวัดสระแก้วณห้องประชุมบูรพาชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกานางสาวอิงอร ปัญญกิจ ผู้ตรวจราชการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขตตรวจราชการ แปด และ เก้า และคณะลงพื้นที่ ติดตามผลการดำเนินงานการส่งเสริมและพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเจ็ดหลังพาเพลิน ตำบลโคกปี่ค้องอำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว เพื่อติดตามการทำงานของหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเยี่ยมชมกระบวนการการผลิตพร้อมให้ข้อเสนอแนะแก่สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเจ็ดหลัง
เก็บได้เท่าไหร่เราขายได้เท่าไหร่ ใช่ค่ะเราก็จะได้มา จัดสรรผลกำไรค่ะ โดยการจัดสรรผลกำไรเราก็จะมีการหักถ้าผู้ใหญ่เรียกสามสหายสมัยหนูหนูเอาเบิกทองไปขายแต่เราจะเรียกอะไรดีแกก็บอกเรียกสามสหายแล้วง่ายดี ใช่ค่ะก็จะมีเม็ดทอดเกลือเม็ดเคลือบงาขาวแล้วก็งา